สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้อยู่กับพี่ซี เอ๊ะ ที่นี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันเนี่ย ทำใจดีๆไว้นะครับคุณ ทำใจดีๆเอาไว้ นี่มาช่วยตรงนี้หน่อยสิ คุณคะ หายใจสิคะคุณ คุณ คุณคะ เฮ้ย ทุบแรงขนาดนี้เขาจะฟื้นไหมเนี่ย แล้วนี่อะไรกัน นักดำน้ำมาทำอะไรที่นี่ โอ้โห ทุกคนคะ ดูสิ ที่นี่เกิดน้ำท่วมใหญ่ ทำไมกัน เมื่อคืนฉันจำได้ว่าฉันหลับ แล้วพอตื่นมา น้ำก็ท่วมอย่างรวดเร็ว ทำไมน้ำถึงได้ท่วมเร็วขนาดนี้นะ ดูก่อน นั่นมันอะไรอะทุกคน อย่าบอกนะว่า มันคือ เอ๊ะ นั่นมัน ยู เอฟ โอ ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย มี ยู เอฟ โอ ได้ยังไง หรือว่าเหตุการณ์น้ำท่วมทั้งหมดจะเกิดขึ้นจากเจ้าพวกนี้ เฮ้ย ไม่น่าเป็นไปได้มั้ง น้ำท่วมอ่ะ น่าจะเกิดจากฝนตกมากกว่า แต่ว่านั่นน่ะ เฮ้ย ข้างหลังนายอะ อะไรเหรอ
เจอตัวแล้ว นี่ไงมนุษย์ จับมันไปทำต้มยำกันเถอะ
เฮ้ย เอเลี่ยนจับมนุษย์ไปเฉย แล้วนั่นพวกมันจะเอามนุษย์ไปทำต้มยำที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เน่เพื่อน ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นหายไปไหนแล้วอะ
บ้าละเพื่อน บนนั้นมันไม่มีอะไรเลย ณดาวอังคารอันไกลโพ้น
เน่เพื่อน จับมันกินเลยดีไหม ฉันแค้นพวกมนุษย์มานานแล้ว ใจเย็นก่อนเพื่อน รอให้เจ้านายสั่งก่อน มนุษย์คนนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในพวกที่ชอบกินไก่สินะ เพราะเราจะกินมันให้หมดไม่เหลือกระดูกเลยใครดูเซ่
ใจเย็นก่อน เราต้องค่อยๆทรมานมัน
ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
ฉันไปทำอะไรให้พวกนายน่ะ พวกนายถึงได้โกรธฉันขนาดนี้
อ่ะ เล่าให้ฟังก็ได้ เมื่อตอนนั้นพวกนายโจมตีพวกเรา พวกเราพยายามต่อสู้ แต่ก็ต้านทานไม่ไหว พวกนายมีอาวุธทุกอย่างครบ พวกนายทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของพวกเรา
เอ้ย ทุกคนแต่ดูจากภาพเนี่ย รู้สึกว่าเอเลี่ยนจะทำลายมนุษย์มากกว่านะคะ
แม่จ๋า แม่ แม่
ยังไม่หมดเท่านั้นนะ พวกนายยังทำการทดลองเราอีก มาเถอะ ได้เวลาที่นายต้องชดใช้กรรมแทนพวกมันแล้ว
เน่เพื่อน ฉันมีอะไรอยากจะอวดนายด้วยละ อะไรเหรอเพื่อน เมื่อวันก่อนฉันเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งล่ะ ฉันก็เลยเอาถุงครอบหัวมันเอาไว้ ฉันคิดว่าหัวของมันน่าจะขายได้นะ นายอยากจะดูไหม
อะไรกัน คนสองคนนี้จะอวดอะไรกันนะ
นี่ไง มันอยู่ในถุงกระดาษนี่ล่ะ
เฮ้ย ทำไมตัวมันสูงขนาดนั้น เดี๋ยวก่อน เฮ้ย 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 ทุกคน มันขยับได้ มันคือตัวอะไรกัน
เฮ้ย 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 ใจเย็นเพื่อน ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวฉันลงไปดูมันก่อนนะ
เพื่อน เพื่อน เอ้ย เพื่อน เฮ้ย เพื่อนนายไปไหนแล้วอะนั่นไง เขาอยู่ข้างล่างนั่น ทุกคนคะ อย่าบอกนะว่านี่ก็เป็นเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่ง แต่ลักษณะมันคล้ายกับไซเรนเฮดเลย แต่ว่าหัวของมันไม่ใช่เว้ย ไหน เปิดให้ดูหน่อยดิว่ามันคืออะไร
ได้เลยจัดไป
เฮ้ย มันจะขยับไหมเนี่ย เฮ้ย ซวยแล้วทุกคน
เอาหัวของฉันคืนมานะ
เอาละค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในเกม Roblox แล้ววันนี้พี่ซีจะพาทุกคนไปท่องในโลกอวกาศที่เต็มไปด้วยเอเลี่ยนค่ะทุกคน มันเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นบนยานลำหนึ่ง แล้วยานลำนี้เนี่ยก็มีการทดลองแปลกๆ เพื่อมวลมนุษยชาติแล้วเราจะรอดจากที่นี่หรือไม่ มาค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า และในแมปนี้นะคะเขาก็มีเอเลี่ยนให้เราเลือกซื้อมากมายเลย และทุกคนดู มันมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งคือตัวนี้ เออ ไซเรนเอเลี่ยน ได้ อะไรเนี่ย เปรตสามหัวราคา โอ้โห เปรตก็เป็นเอเลี่ยนด้วย โอ้โห ทุกคนดู มีแม้กระทั่งเอเลี่ยนหัวหนอนก็มาค่ะ นอกจากเอเลี่ยนแล้วนะคะ เขาก็มีกระเป๋าให้เรานะคะ เลือกซื้อด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ซีก็เก็บเงินได้ ห้าร้อยยี่สิบบาทแล้วค่ะ มาค่ะ มาดู cutscene กันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เอาละค่ะ เขาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักมัน เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะ ผมเป็นกังวลน่ะศาสตราจารย์ ถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตนี้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่วแล้วก็ โลกต้องพินาศแน่ เราไม่ควรจะกลัวสิ่งที่เราไม่รู้จักนะด็อกเตอร์ ผมคิดว่าเราควรจะยอมรับมัน ด็อกเตอร์ Google นะคะก็บอกว่าเข้าใจแล้ว และตอนนี้นะคะเขาก็ต้องการ ดี เอ็น เอ แล้วก็ให้ตรวจเช็คนะคะชีพจรของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ค่ะทุกคน โอ้โหเรื่องราวมันต้องเข้มข้นแน่ๆเลย ยังไม่บอกนะคะว่าได้เจ้าตัวนี้มาได้ยังไงนะคะ แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังทำการคีย์ข้อมูลอย่างเข้มข้นเลย แล้วก็บอกว่าทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะสำหรับการสกัด ดี เอ็น เอ ค่ะทุกคน จะเอา ดี เอ็น เอ ไปทำอะไรกันเนี่ย แล้วศาสตราจารย์นะคะก็ขึ้นมาข้างบนนี้ค่ะทุกคน ศาสตราจารย์บอกว่าอย่างที่เขาบอกด็อกเตอร์นะคะ ว่าโลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เฮ้ย อะไร ทุกคนมันมีควันขึ้นตรงนั้น พี่ว่ามันต้องมีอะไรหมกเม็ดอย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ มาค่ะทุกคน มาหาทางเอาชีวิตรอดออกจากสถานที่แห่งนี้กัน หุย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 ยานสั่นยานสั่น ให้ตายเหอะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่รู้ๆนะคะทุกคน เอเลี่ยนเนี่ยมันออกมาเดินเล่นแล้วจ้า เราต้องหาทางออกก่อน แล้วนี่ด็อกเตอร์เอ่ยศาสตราจารย์เอ่ยเขาหายไปไหน โอ้โห เอ้ยทุกคนมันมีรูปอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เอ๊ะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างเดินมาเลยทุกคน เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน เวลาที่มันมีเอเลี่ยนนะคะ เดินมาหาเรานะคะ แผ่นดินมันจะสั่นไหวค่ะทุกคน นั่นไงมันมาแล้วทุกคนดู ดู ดูความสั่นนี้ โหถ้าในชีวิตจริงพี่ไปอยู่แบบนี้คือพี่ต้องกรีดร้องแน่ๆเลยทุกคน น่ากลัว ดูดิ ดูเมือกเหล่านี้ดิ โอ้โห มันเป็นเกมแนวพิกกี้นะคะทุกคน แต่พี่คิดว่ามันยากกว่ามากๆเลยค่ะ มีความซับซ้อนมากๆเลย ใจเย็น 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 โอ้โห มันทิ้ง มันทิ้งกับดักไว้แล้วค่ะทุกคน พี่ต้องรีบไปก่อน อ่า มีที่เผา อย่างนี้ก็เสร็จดิ นี่จัดการเผาเลยจ้า เว้ย ร้อน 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 วิธีการเล่นง่ายๆเลยนะคะทุกคน เราต้องทำการกดสลักนะคะ ที่มันฝังอยู่ตามกำแพงนะคะทุกคน สองจุดนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ มันก็จะมีเปิดมาแบบนี้นะคะ ตรงช่องนี้ค่ะ เราก็จะสามารถได้อาวุธชิ้นนี้มาแล้วนะคะ ซึ่งในเกมเนี่ย มันก็น่าจะมีเออแค่ครั้งเดียวหรือเปล่า <laughs> พี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พี่เนี่ยก็เล่นหลายรอบเหมือนกันนะ มีน้องแฟนคลับนะคะ มาช่วยกันเล่นด้วย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเร็วทุกคน เราจะหาทางออกจากที่นี่กัน โอ้โห มันงงตึ๊บนะเนี่ย มันเหมือนเดินวนไปเลยทุกคน เดี๋ยวก่อน พี่จะจัดการกับเจ้าเอเลี่ยนตัวเมื่อกี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการสตาร์ทมัน อันนี้เนี่ยเป็นตัว player นะคะทุกคน ผู้เล่นนั่นแหละดู โอ้
ร้อนร้อนร้อน เฮ้สมน้ำหน้ากะละขวดเจ้า
นี่นะคะก็เป็นสลักอีกจุดหนึ่งค่ะทุกคนสังเกตนะมันจะมีเส้นดำๆเห็นปะพอเราปลดล็อกสลักแล้วนะคะมันก็จะมีของอันนี้ออกมานี่ได้คีย์การ์ดสีฟ้าเปิดห้องถัดไปพี่เจอแล้วตัวนี้ไงคลิปตัดเฮ้ยอ้า นั่นแหละค่ะทุกคนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเออเออนี่เล่นหลายรอบมากอะบอกตรง
จริงนะคะพี่ยากมาก
ใจเย็นค่ะถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายๆรอบแล้วนะคะเราก็จะเริ่มชำนาญค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยพี่คิดว่าเราจะไปทางไหนดีอะซ้ายหรือขวาดีอะ
ทางซ้ายค่ะพี่ทางซ้าย
โอเคเดี๋ยวพี่จะแอบไปทางซอกนี้นะคะทุกคน ดูความสั่นเวลาที่มันมาอยู่ใกล้ๆมันทำให้เราควบคุมลำบาก
พี่คะหนูจะหลอกล่อมันตรงนั้นนะคะ
โอเคจัดไปเอ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย
เออไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านอันนี้มันเกมอะไรเนี่ย
ดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้วนะคะทุกคนด็อกเตอร์เขาก็ขอบคุณเราค่ะแต่เอ๊ะมันจะปลอดภัยจริงๆหรอมันเหมือนเรื่องราวมันยังไม่จบเลยนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่าด็อกเตอร์จะว่าอย่างไร จริงๆแล้วนะคะทุกคนมันมีศาสตราจารย์อีกคนนึงนะที่ยังไม่ได้ออกมานะคะตอนต้นเรื่องเนี่ยศาสตราจารย์หายไปไหน แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่คิดว่าเราควรจะต้องออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดค่ะเพราะที่นี่มันหย่องเกินไปแล้วและพี่ซีคิดว่ามันต้องมีต่อภาคสองอย่างแน่นอนค่ะทุกคนถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะถ้ามีภาคสองต่อเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาบอกกันนะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย